ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Street Fighter ครับ dhalsim เป็นนักสู้จากประเทศอินเดีย เป็นคนอดทน จริงจัง มีวินัย อ่อนน้อมถ่อมตน และเข้มงวดมาก เขาไม่ทำร้ายใครเกินจำเป็น และไม่ฆ่าศัตรูแม้จะเลวสุดๆ แบบเอ็มไบสันก็ตาม ซึ่งความใจเย็นมีสตินี้ทำให้เขาเป็นทั้งพ่อและสามีที่ดีของครอบครัวด้วย นอกจากนี้ dhalsim ยังเป็นคนเห็นใจผู้อื่น เขาต่อสู้เพื่อหาเงินมาช่วยผู้ยากไร้ ซึ่งเขารู้ว่าหากใช้พลังในการทำร้ายคนอื่น สักวันมันอาจพาเขาไปสู่เส้นทางที่ชั่วร้ายได้ ทำให้dhalsim ต้องคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอด เขาจึงใช้การทำสมาธิของการเล่นโยคะเพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าdhalsim จะละทิ้งอารมณ์ทั้งหมดไปได้ เขายังคงมีความแค้นต่อบัลล็อกที่ฆ่าหนึ่งในช้างศักดิ์สิทธิ์ของเขา และยังแสดงออกว่าเขาหงุดหงิดลูฟาสที่คิดว่าdhalsim เป็นมนุษย์ต่างดาวอีกด้วย ในเกม Street Fighter Alpha 2 dhalsim เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อหาเงินไปช่วยหมู่บ้านของเขา ทำให้ชาวบ้านพากันศรัทธา และเรียกเขาว่าอาจารย์dhalsim นักโยคะผู้ยิ่งใหญ่ ต่อมาใน Alpha 3 dhalsim สัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้าย เขาเลยออกเดินทางเพื่อสืบเรื่องนี้ไปทั่วโลก จนพบว่าต้นตอของความชั่วร้ายนั้น คือพลังของอุปกรณ์ของไบสัน เขาช่วยแคมมี่เอาไว้จนเธอสามารถหลุดจากการควบคุมได้ ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับไบสัน และทำลายฐานขององค์กรชาดาลูได้สำเร็จ แต่เนื้อเรื่องส่วนนี้ไม่นับเป็นเนื้อเรื่องเส้นหลักครับ ต่อมาใน Street Fighter 2 dhalsim เข้าร่วมการแข่งเพื่อหาเงินช่วยหมู่บ้านของเขาอีกครั้ง แต่ระหว่างการต่อสู้ dhalsim รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันคือความรุนแรง ซึ่งขัดแย้งกับแนวคิดของเขา หลังจบการแข่ง dhalsim เลยเลือกลงแข่ง และออกเดินทางเพื่อช่วยคนที่กำลังเดือดร้อนแทน ใน Super Street Fighter 4 dhalsim กลับมาช่วยหมู่บ้านของเขาที่ตอนนี้ไม่มีน้ำใช้ เพราะการสร้างเขื่อนขององค์กร SIN ซึ่งแดตตาลูกชายของเขาได้ข้อมูลจากเอมี่ลูกสาวของกาย ว่าพ่อของเธอก็สืบเรื่องเขื่อนนี้อยู่เหมือนกัน ทำให้dhalsim รู้ว่าเรื่องนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่าที่คิด เขาไม่อยากใช้ความรุนแรง แต่นี่ก็เพื่อปกป้องหมู่บ้าน dhalsim จึงตัดสินใจลงแข่งงานประลองที่องค์กร SIN เป็นเจ้าภาพ ทำให้เขาได้เจอกับลูฟาสในการแข่งนั้น หลังจากจบการแข่งขัน dhalsim ก็ทำลายฐานของเขื่อนได้สำเร็จ ทำให้หมู่บ้านกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง แต่dhalsim เชื่อว่าองค์กรชาดาลูยังไม่ถูกกำจัดและกำลังจะกลับมา ต่อมาใน Street Fighter 5 เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเฮชมาหาdhalsim เพื่อขอให้เขาสอนวิธีแห่งโยคะ dhalsim จึงถามว่าเป้าหมายของเขาคืออะไร มาเฮชตอบว่าเขาอยากแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องผู้คนอย่างที่ dhalsim ทำ dhalsim จึงตอบไปว่าโยคะไม่ได้มีไว้เพื่อความแข็งแกร่งหรือความรุนแรง มันเป็นเรื่องของการเข้าใจและการอยู่ร่วมกัน ถึงอย่างนั้นมาเฮชก็มาหาเขาด้วยความเป็นห่วงผู้อื่น dhalsim จึงสอนวิชาให้เขา แต่ก็ถูกขัดด้วยการมาถึงของลาชิตและอาเซม ซึ่งลาชิตเดินทางมาถึงที่นี่เพียงเพราะเขาเจอชื่อของ dhalsim ว่าเป็นหนึ่งใน7อาจารย์โยคะที่ควรได้เจอก่อนตาย ซึ่งเป็นเรื่องที่อ่านมาจากอินเทอร์เน็ต เขาจึงมาท้าสู้โดยให้เหตุผลว่าเขาอยากแข็งแกร่งขึ้น แต่ dhalsim เป็นฝ่ายชนะ ซึ่ง dhalsim บอกกับมาเฮชว่าลาชิตก็แสวงหาความแข็งแกร่งเพื่อคนอื่นเหมือนกัน หวังว่าการต่อสู้เมื่อกี้จะทำให้เขาได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้าง แต่ในระหว่างที่ dhalsim กำลังแสดงการพ่นไฟให้มาเฮชดูอยู่ โอโลก็ปรากฏตัว เขาบอกว่าวิชาของ dhalsim มันแปลกประหลาด ซึ่งทำให้มาเฮชตกใจ เพราะเขาสามารถลอยในอากาศได้เหมือน dhalsim แม้จะไม่ได้ใช้วิชาโยคะก็ตาม โอโลออกความเห็นว่ามาเฮชไร้ความสามารถ และยังเป็นอุปสรรคในการฝึกของ dhalsim เอง แต่ dhalsim เชื่อในตัวเขา บอกว่าความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นเพียงเรื่องรอง การนำทางผู้คนให้เดินบนเส้นทางที่ถูกต้องต่างหากที่สำคัญที่สุด พอได้ยินแบบนั้นโอโลก็บอกว่า dhalsim ไม่เปลี่ยนไปเลยจากครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน และออกเดินทางต่อ เพราะเขารู้สึกว่ามีใครบางคนที่น่าสนใจอยู่แถวนี้ หลังจากนั้นมาเฮชก็เริ่มฝึกวิชาพ่นไฟแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ซึ่ง dhalsim ก็บอกว่าเป็นเพราะความรีบร้อนของเขา แต่การฝึกก็ถูกขัดจังหวะอีกครั้งเมื่อมิกะมาถึง เธอมาเพื่อขอให้ dhalsim สอนวิชาพ่นไฟกับเธอ เพื่อเอาไปใช้ในเวทีการแสดงมวยปล้ำ dhalsim จึงต่อสู้กับเธอเพื่อสอนบทเรียน ทำให้เธอรู้ตัวว่าตัวเธอยังไม่พร้อมสำหรับวิชานี้ ซึ่ง dhalsim บอกว่าถึงแม้ตอนนี้เธอจะยังไม่สามารถพ่นไฟได้ แต่ความปรารถนาที่แรงกล้าของเธอจะทำให้เธอทำได้สำเร็จในอนาคต หลังจากเข้าใจเรื่องนี้มิกะก็จากไป ด้านมาเฮชก็ฝึกตามคำสอนของ dhalsim จนพ่นไฟลูกเล็กๆออกมาได้ dhalsim จึงบอกกับเขาว่าขนาดของลูกไฟไม่สำคัญ แต่เป็นจิตใจต่างหาก เมื่อในใจของเขามีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความปรารถนาดีนั้นจะก่อรูปร่างเป็นลูกไฟออกมา และเขายินดีจะสอนมาเฮชตราบเท่าที่เขาต้องการ หลังจากนั้นจะเป็นเหตุการณ์ Shadow Fall ที่ dhalsim ไม่มีบทบาทมากนัก ตามด้วยนิยายสั้น Street Fighter 5 Side Story Musing on a Still Night ที่โอโลจะกลับมาหา dhalsim อีกครั้งหนึ่ง และได้คุยกันเรื่องพลังต่างๆ ซึ่งโอโลจะสรุปเรื่องนี้ว่าทุกพลังไม่ว่าจะเป็นพลังโยคะกำลังภายใน หรือแม้แต่พลังเซซิโนฮาโดกับไซโคพาวเวอร์ต่างก็สามารถนำมาใช้ในทางที่ดี หรือทางที่เลวได้เหมือนกัน นอกจากในเกม Street Fighter แล้ว dhalsim ยังมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจในเกม Crossover อย่างเกม Street Fighter X Tekken ที่แม้จะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักก็ตาม ระหว่างที่สกัดกำลังทำการฝึกซ้อมอยู่ที่น้ำตก เขาได้ยินข่าวว่าเด็กผู้หญิงที่เขาเคยช่วยเอาไว้หายตัวไป dhalsim ก็มาหาสกัดเหมือนกัน และบอกว่าที่หมู่บ้านของเขามีเด็กๆหายตัวไป พวกเขาเชื่อว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต้องการพลังของนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อเปิดกล่องแพนโดล่า ทั้งคู่เลยร่วมมือกันไปช่วยเด็กๆกลับมา ซึ่งพวกเขาก็หาเด็กๆจนเจอ และเห็นกล่องแพนโดล่าที่ถูกเปิดอยู่ตรงหน้า dhalsim บอกว่าในกล่องนั้นมีพลังระดับพระเจ้าถูกเก็บเอาไว้ แต่สกัดบอกว่าราชาไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังของพระเจ้า เขาเชื่อว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากกล่องวิเศษ แต่มาจากข้างใน dhalsim เองก็ไม่สนใจพลังนี้เช่นกัน ทั้งคู่เลยแค่ช่วยเด็กๆกลับมา และกล่องแพนโดล่าก็ถูกปิดเอาไว้เหมือนเดิม ซึ่งแสดงให้เห็นนิสัยของทั้งสองตัวละครได้เป็นอย่างดีครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปเหมือนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ